อ่าถูกยัง ถูกต้องเก่งมากเก่งมากอ่า ลงมาคุณลงมามามา อ่ามา วันนี้จะให้ไหว้อะไร ไหว้ในหลวงเออ เออไหว้ในหลวงไหว้ในหลวงไหว้ในหลวง อ่าไหว้ในหลวงนะพร้อมยืนให้สำรวมก่อนยืนสำรวมก่อนเออไหว้ในหลวงอ่าทำนะไหว้ในหลวง โอ้ในหลวงร้องไห้เลยเจอนี่ เราทำไงเออหนูลอง เขาเป็นคนสั่งเขาต้องได้เหมือนกันมามาไม่มีผิดไม่มีถูก ในหลวงก็หัวเราะแหละไม่ว่าเราเราก็หนูไหว้ท่านน่ะเออแต่เราแต่อ่านเดี๋ยวก็ไหว้ในหลวงนะไหว้ในหลวง อ๋อนี่แบบต้องแบบถวายบังคมเลยนะ ฮะ เหมือนกันหญิงชายแต่ยืนยืนไม่สมควรที่จะไหว้กันถวายบังคมไว้นั่งนี่อันนี้เดี๋ยวหลักสูตรต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวถัดต่อไปนะ ไหว้เหมือนธรรมดาเลยลูกนะธรรมดานะครับธรรมดาก้มลงไปธรรมดาแต่ ดึงมือมาที่กลางหน้าผากเลยนะคะอ่า ไปไปนิ้วใหม่ใหม่ใหม่ไปก้มลงไปก้มลงไปนี่ไปนิ้ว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 ขึ้นไปเออไปนิ้วนั่นแหละค่ะนั่นแหละนี่แหละค่ะนี่คือท่ายืนแล้วก็ตรงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าในหลวงเดินผ่านก็ทำอย่างนี้แหละนะครับเสด็จผ่านตัวจริงหรือพระบรมฉายาลักษณ์ที่ติดอยู่นะหรือเพลงสรรเสริญอะไรเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะใช้วิธีถอนสายบัวมากกว่าถูกต้องไหมบอกไหว้ในหลวงสิคะนึกถึงแต่ไหว้เอาเลยทันทีมาเลยทันที เออจริงๆถ้าบอกไหนไหว้ในหลวงสิคะ หมายถึงการแสดงความเคารพนั่นเองเราเป็นผู้หญิง ไม่ต้องอย่างนี้ถอนสายบัวไง อุตส่าห์ทำตั้งสวยแล้วลืมได้ไง อ่าถูกต้องไหมคะ ก้มหน้าลงเล็กน้อยอ่าก้มศีรษะลงเล็กน้อยโอเคค่ะตบมือกันด้วย นะพอเจอเหตุการณ์จริงทุกคนก็ต้องบางทีนึกไม่ทัน เพราะนั้นต้องทำเป็นประจำโดยเฉพาะการไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนออกจากบ้านเนี่ยจะเป็นสิริมงคลแล้วก็จะทำให้ไหว้ครูอาจารย์ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ถูกต้องเสมอเพราะมือมันจะจรดตาม เขาเรียกว่า ตามสัญชาตญาณ ตามความรู้สึกที่ผูกพันจริงๆ ต่อไปนี้เราไปเจอหน้าครูก็จะไม่ไหว้ครูขาสวัสดีค่ะครูขานี่ค่ะจะไม่มีแล้ว นะครับเพราะเราเรียนจาก leadership มาแล้วเราต้องรู้ว่าไหว้ที่ถูกต้องทำสม่ำเสมอตรงนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่กลางเพราะเราต้องไหว้ทุกวัน ส่วนเพื่อนฝูงที่เจอกันก็ธรรมดานะเพื่อเจรจาความเพื่อคุยกันสื่อสัมพันธ์กันเป็นพี่น้องกันแล้วค่อยนับญาติกันต่อไป พระสงฆ์องค์เจ้านานๆเจอทีนะนานๆเจอที ในหลวงก็เราก็ไม่ค่อยได้เจอเจอแต่พระบรมฉายาลักษณ์เพราะนั้นในหลวงก็จะขั้นตอนต่อไปเรื่อง ไหว้แล้วก็จะเป็นการกราบอืมโอเคไหมคะมีใครสงสัยบ้าง ไม่มีนะ โอ้เป็นไง นิดนึงนิดนึงนะเพราะว่าพอได้พื้นฐานแน่นปั๊บเนี่ย อันต่อไปง่าย กราบส่วนใหญ่ก็จะนะกราบโดยทั่วไปนั่งพับเพียบนั่งนะกราบโดยทั่วไป นะผู้ชายผู้หญิงนั่งให้อยู่นะบางคนนั่งอย่างนี้ถ้าผู้หญิงนั่งอย่างนี้ไม่สวยผู้หญิงให้เก็บเข่าเล็กน้อยนะเก็บปลายเท้า อ่า เก็บเข่าเก็บปลายเท้าพนมมือเหมือนเดิม นะ ไหว้เหมือนเดิมนะนั่งไหว้ถ้านั่งไหว้เหมือนเดิมไหว้พระก็เหมือนเดิม เห็นไหม เนี่ย มาที่หน้าอกดึงมือไปหา ไปหาที่กึ่งกลางหน้าผาก เออนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมจากการยืนไหว้นั่งไหว้ก็เหมือนกันเปลี่ยนแต่ท่านั่งเท่านั้นเอง ถ้ากราบทั่วไปก็เหมือนกันเหมือนเดิมกราบก็ยกไปที่เหมือนเดิมลงไปก็ไปวางให้ชิดก็เหมือนเดิมที่วางคิ้วเหมือนเดิม เห็นไหมขึ้นมาก็มาตั้งไว้ เหมือนเดิม ไม่ยากเลยนะ คราวนี้นี่คือท่ากราบโดยทั่วไปทั้งหญิงและชาย แต่ท่ากราบเป็นท่าเบญจาภประดิษฐ์ เบญจเบญจแปลว่าห้าเบญจศีลแปลว่าห้าเบญจก็แปลว่าห้า ห้าจุด จุดที่หนึ่ง นะ หน้าผากมือจุดที่สอง นะเข่าศอกสามสี่ห้าดูมันลงไปขนาดไหนเนี่ยนะ ผู้หญิงผู้ชายทำเหมือนกันหมด ทำเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม ยกเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมยกเหมือนกันหมดเลย เวลาจะกราบก็เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมลงไปไหมเห็นไหมลงไปวางลงไปเนี่ยเห็นไหมศอกศอกต่อเข่าศอกต่อเข่านะต่อเข่ามือต่อมือนะมือต่อมือ ก้นไม่โด่งก้นไม่โด่งก้นงุ้มเห็นไหมนะปลายเท้าปลายเท้าแยกเล็กน้อยนะปลายเท้าแยกเล็กน้อย เห็นไหม อืม บางคนนะดูข้อสังเกตนะบางคนไหว้นี่ศอกอยู่ทางนี้บางคนศอกออกมานี่นะ ศอกต่อเข่านะ นี่ดูข้างหน้าคุณดูนะดูหน้าเห็นไหม
ดู
ดูข้างหลังข้างหลังเนี่ยปลายเท้าปลายเท้าปลายเท้าเนี่ยแยกส้นติดชิดแยกนะ แยกนิดหน่อยเท้าแบะเล็กน้อยนี่จากข้างหลัง
เอาลองลองทำลองทำด้วย
ลงไปนะนี่
แบะปลายเท้า
ลองทำ
ก้นไม่โด่งก้นไม่โด่ง
ชิด ปลายเท้าชิดก็แบะ
เห็นไหม บางคนอาจจะเท้าชิดอย่างนี้เลยก็ได้นะเพื่อความเรียบร้อยเท้าชิดเลยก็ได้นะครับ นะศอกต่อเข่านะครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้จะหลดกันไว้อ่าตรงกลางหน้าผากนะครับ
หัวไม่ต้องไปซุกไว้ใต้ขา
อ่า ก้นไม่โด่งเห็นไหม เนี่ยด้านหน้าด้านหน้าก็เหมือนกันพอขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราก็ยกมือไปหาเลย ยกคือมือไปหาที่เนี่ยที่ไหว้พระเนี่ย แล้วก็วางลงไป นะชิดไว้ชิดไว้ต่อไว้ เนี่ย นะครับ ก็เรียกว่าห้าจุด อ่าเป็นไงบ้าง ไม่ยากใช่ไหม